ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ นี่เป็นคำถามยอดฮิตที่สตังค์ได้รับมาทุกวันนะครับ ก็จะบอกว่าการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่มีนะครับ รัฐบาลจะมีการโอนเงินเข้าโดยตรง ผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ สิบสาม หลักนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องใช้เงินดิจิทัลนี้ได้สองช่องทาง ช่องทางแรกใช้ผ่านบัตรประชาชน หากคุณใช้ผ่านบัตรประชาชนนะครับ จะต้องมีการไปยืนยันตัวตน เพื่อรับรหัสหรือ คิว อาร์ Code ที่สถาบันการเงินที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่กำหนดว่าต้องไปยืนยันตัวตนเมื่อไหร่และที่ไหน เดี๋ยวรอกระทรวงการคลังประกาศนะครับ สอง ถ้าใครสะดวกใช้มือถือ สามารถใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย ช่องทางนี้นะครับ จะใช้แอปผูกข้อมูลกับบัตรประชาชน ไม่ต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวสตางค์จะเกาะติดข่าวอีกทีว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้จ่ายเงิน ดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้เป็นแอปอะไร แต่ล่าสุดเนี่ยคือไม่ใช่แอปเป๋าตังหรือไทย ไอ ดี แน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นแอปอะไรถ้ากระทรวงการคลังประกาศเมื่อไหร่จะบอกคุณผู้ชมทันที หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเย็นนี้ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นสตังค์มีไลฟ์สด โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย สตังค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ ย้ำอีกครั้งคนที่จะได้รับเงินดิจิทัลนี้ต้องอายุ สิบหก ปีขึ้นไปและเป็นคนไทยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ